นี่เคยครูบาปูมาคำนวณแล้วผู้เจ้าพากันเฮ็ดเอาเองเด้อ ไปซื้อวัสดุให้
อันยาสิมาส่งตอนใดค่ะ
ตอนเดียวตอนเดียวเงินให้ห้าพัน แต่ว่าคนสิซื้อวัสดุมาให้พวกสังกะสีพวกอีหยัง
สันไทย
สันไทย
ครับ
แล้วห้าพันนี่มันก็ต่อน้ำประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็
ตาแรงค่ากับเขาวงไปใหญ่ล่ะ
ซื้อกับข้าวกับน้ำนี่ยังก็แล้วแต่สิเฮ็ด เงินสดเดี๋ยวให้ห้าพันแต่ว่าของ
ไป ป้าไปเร็วโอ้ยเก่งแต่ว่า
สังกะสีนี่เขาสิสั่งมาให้เอง
เอาคือออกลูกคือออก
ในงบประมาณสองหมื่น
โอ้ยหลานสาวเอามาให้ครับ
ดีบ่
ผู้ว่าครับ
แนวใด ดีแล้วครับแนวนั้น เออ
นิมนต์เลยครับ
เนาะ เออ แต่ว่าเกินผู้ซอยมานำตัว ผู้ซอยกับว่าได้เรื่องเลยผู้ซอยเอาอีป้ามึงไล่สมบ่ ผู้เรา
เอา
เอ๊ะ
<laughs> เอา
กูกำลังสิให้ผู้ซอยอยู่ เฮ้ยเหรอ
เอา
เบิ่งที่ละทางออกทางเข้าก็คือเบิ่งที่ละ เป็นผู้ซอยมาจากสมัยแล้ว สิให้ผู้ซอยลองเบิ่ง ก็ต้องเอาใจใส่แน่เด้แม่นบ่
ฟังให้หน่อยได้ไหม
รถวัดรถว่าขี่ออกขี่เข้าจังซี่นะ หลังคามันถูกวดกวดอยู่ก็คิดบ่เป็นเด้ผู้ซอย ฮะ บ่นว่า มันก็เป็นหมู่เดียวกันแม่นบ่หมู่หาคือกันแม่นบ่ เออ ก็ต้องแบ่งเวลามาเบิ่งบ้านเลิงสีดาเฮานำตัวเนาะ แม่นบ่ซั่น แต่ว่าครูบาปูมาเบิ่งแล้วมื้อเช้านี้ ก็ซ้ำบ้านพี่เมืองน้องเขาก็เที่ยวเข้าเที่ยวออก คนวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่นี่
นี่นะคะก็จะเห็นหลังคาที่
มาหลายปีแล้ว บ้านนี่ก็สิเป็นพี่เป็นน้องเป็นเชื่อมกันเด้บัดเนาะ
เป็นรูรูเนาะ
เออ ก็เลยเล็งเห็นประโยชน์
หมู่บ้านบ้านเลิงสีดานะคะ
ผู้ซอยก็มาเบิ่งนำเพิ่นเด้อบัดเด้อ
ก็วันนี้ครูบาก็ได้มา
เออ พอแต่มุงหลังคาแล้วต่อไปก็บ่แน่
ที่บ้านเลิงสีดา มามอบ
ว่าหมู่เจ้าออกความเห็นกันแนวใดสิเฮ็ดให้มันเป็นตาอยู่ขึ้น
สมทบทุน เพื่อ ช่วยบ้านเลิงสีดา
พ่อเสนอใหญ่
อ่า
ซ่อมแซมหลังคาเนาะหลังคาประชาคมของหมู่บ้านนะคะ
อยากเฮ็ดเป็นอาสน์สงฆ์อันหม้องนั่งเล่นบ่ เอาอิฐมาก่อขึ้น
สวัสดีคุณพิมพ์ทีมนะคะ
ให้แอ้ม
แล้วก็คุณโอ
ฮะ บ่ ห้องเก็บของมันก็สิ มันก็สิพอบ่ล่ะเพราะว่ามันพื้นที่ส่ำนี้เนาะ
ต้องต่อออกข้างหลังเหรอ
ต่อข้างหลัง เฮ็ดเทิบลงไปบ่ เออ นายกเราก็เสนอดีดีเด้นายกแต่ว่าเงินบ่ออกจักเที่ย เออ หาแต่งานให้ข้อยเอาโลด เออ
ขนาดผมบ่ปากยังถือง่ายอยู่นี่
หาแต่งานให้ข้อยเอาโลด
ผมบ่เสนอดอก แต่บ่เสนอยังเสียหายอยู่
แต่ว่าก็เสนอดีได้เราเสนอเนาะ ให้แท้บ้านเฮาได้เนาะ เออ ปากก็ต้องปากให้มันเป็นนะ บ่ปากเลยก็บ่แม่นแนวอีก เอ้อ
ที่ไม่ได้ห้องน้ำแล้วบอกว่ามีของเก็บของ
เห็นบ่ เออ พูดเอาอีกแล้วบาดนี้ ฮะ <laughs> มีแต่แนวที่เสียเงินเอาโลด ฮะ
กระดาษกับที่ห้องน้ำนั่นแหละ
เนาะ
เรียกบางอาบทงตรงนี้บอกว่าเที่ยนั่นนั่งก็เป็นห้องสามก่อน
แม่นแม่นเฮ็ด
เออ
ทั้งนี้ก็เป็นห้อง
นายกแล้วก็วางแผนได้แล้วสิมาลงผู้ใหญ่บ้านได้ค่อยซ่อมเบิ่งนี่ เอ้อ บ่แน่เด้เนาะ
ผู้ซอยแล้วมาลงพยาบาลบ้านเนี่ย
อืมให้ผู้ซอยม่อน ให้ผู้ซอยม่อนมาลง
อ่าเป็นมอนมาลงก่อน
เออ
นี่นะคะบรรยากาศชาวบ้านก็
<laughs>
มา
เออ
ร่วมกัน
<coughs> นี่บักสันมันก็โอนปัจจัยมาให้สองหมื่น
ใครนะคะ
สันประเสริฐไอ้จอนสันนะ
โอ้สารประเสร
ลูกชายไม่ซีเพินนะ
ฐ จากสปปลาวสาธุด้วยนะคะโอนเงินมาให้
เออ แล้วจะให้อีเปี้ยวเป็นตัวแทนมอบ เออ
สองหมื่นบาทให้บ้านเลิงสีดานะคะ
เออเพื่อทำเอาเอาหลังคาก่อนเนาะ
เพื่อทำหลังคาเพื่อบูรณะหลังคาประชาคม
จังค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ของบ้านเลิงสีดานะคะหากใครสนใจอยากจะช่วยชาวบ้านเนาะ
เออ เปลี่ยนหลังคาก่อน เออ บ้านนี้ค่อยสิให้ครูบาปูมาเบิ่งว่าถ้าต่อ
ที่ เมื่อกี้ถ้าเราได้ยินเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่า
หม้องเก็บของออกไปเฮ็ดห้องน้ำมันสิเบิดหลายปานใด
นอกจาก อันศาลาที่อยากได้
กับเฮ็ด หม้องนั่งหม้องนี้เนาะ
คืออยากได้ห้องน้ำด้วยสำหรับใครอยากร่วมสมทบทุนนะคะ
มันสิเบิดหลายปานใดมันสิฮอดแสนหนึ่งบ่นะ
ช่วยชาวบ้านเลิงสีดานะคะสามารถโอนมาได้เนาะที่บัญชีธนาคารกรุงไทยของครูบาทุยนะคะพระ
แต่บ้านเฮาก็เฮ็ดซอยกันแหล้วเนาะ เออเฮ็ดซอยกัน บ่ต้องคิดค่าแรงอิหยังมาซอยกันมันจั่ง
อัฐ อัฐพงศ์ศรีดามาศนะคะ
บ่เปลืองเงิน
หรือพระอัฐพงศ์จักรวโรนะคะ
แม่นบ่
สามารถเข้าไปดูเลขที่บัญชีได้หน้าเพจสมถุยนะคะ
มีหยังก็มาสู่กันกินตั่วเนาะ แม่นบ่ซั่น ตำแจ่วตำบักหุ่งตำบักถั่วก็มีหยังก็มาสู่กันกินมีปูมีปลาก็มาสู่กันกินตั่ว
สวัสดีพี่ชูวัฒน์นะคะคุณละไม พี่โอพจนาด้วย สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ
นั่นล่ะเดี๋ยวเที่ยวนี้เอาหลังคาซะก่อน มีผู้ใดค้านอยู่บ่
นี่ ครูบาถามความคิดเห็นนะคะ
มีไผเห็นด้วยหรือบ่เห็นด้วย
ว่า
ฮะ
มีใคร
<laughs>
ค้านหรือเปล่ากับ
ก็มันอยู่นั่นล่ะว่าติ
การที่จะซ่อมแซม
เออปรึกษากันเรียบร้อยแล้วบ่พ่อใหญ่
ซ่อมแซมศาลาเนาะซ่อมแซมหลังคาที่เป็นรูๆเนาะช่วงนี้หน้าฝนด้วย
บ่ ต่อไปบาดนี้
นี่
หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันเฮ็ดให้มันสะอาดเรียบร้อยเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ซึ่งครูบาก็จะ มอบงบประมาณให้ประมาณสองหมื่นบาทนะคะวันนี้
ง่าไม้ง่าไหลเฮ็ดให้มันเรียบร้อย
ในการซ่อมแซม ศาลานะคะ
เออ ครูบาก็สิ
โดยวันนี้นะคะจะม
ลงมาเบิ่งอยู่เรื่อยอียู่ดอก
นี่เจ้าของโรสฟาร์มาซีนะคะคุณเปรี้ยวนะคะ
บ่ว่าแต่ลงมาเบิ่งเลยล่ะขี่รถผ่านซุมื้ออยู่เนาะ เฮ้อ
มอบเงิน
แม่นบ่
เป็นตัวแทนมอบเงินนะคะ
เออขี่รถผ่านซุมื้ออยู่เที่ยวเข้าเที่ยวออกเฮ็ดจั่งใดมันสิ
นี่นี่นี่ ทำมาจากอะไรคะ
สะดวก
ป้าย กระดาษลัง
สัญจรไปมาสะดวกง่าไม้มันยื่นออกมาก็ตัดซอยนายกแหน่
นี่อันนี้แบบ แบบแบบสมถุยง่าก็จะแบบ
เออ
ยาจะเสียชื่อยี่ห้อเท
ต้นดอกเหลืองผมจะไปตัดเพื่องาขามงาเลย
เฮ็ดให้มันแปลนมันจะเป็นตาเบิ่งเป็นหน้าเป็นตาผู้เฮาตั่ว
สวัสดีคุณสมภารนะคะคุณอุบล
งาขามตัวนั้น
อืม
ด้วย
แหล้วอันหิวหิวขาเต้นผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปบอกเองไป
ท่านครูบาก็
ลุกเกเรอยู่หัน
นั่นล่ะ
ช่วยนะคะทั้ง
โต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 แกมาวัดเฮานี่ล่ะ
ในวัดและนอกวัดเนาะ
ที่แกไปส่ง
ยามมื้อเช้ามาก็มีเวลาก็ขึ้นไปกินข้าวนำกันตั่ว ไปจังหัน ได้ปูได้ปลาได้ป่นได้แจ่วก็ขึ้นไปเด้อ แนวกินบ่อึดอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หลวงตาเพิ่นเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า กินเหลือแล้วก็ห่อมาถ้าจะมาสู่ลูกสู่เต้ากิน ไผยังบ่ทันเคยขึ้นไปแน่นี่มีบ่ ฮะ บ่ ขึ้นไปยามเห็ดออกบ่หรือแนวใด หรือยามหรือยามไปเบิ่งไร่ซื่อบ่ บ่ เออ ไปคู่เที่ยวอยู่แต่ว่าก็ ต่อไปนี่ก็ขึ้นไปกินข้าวกินน้ำนำกันตั่วยามมื้อเช้า
อ่าครูบาชวนขึ้นไปกินข้าวกินน้ำ
ผัวบ่ไปก็ให้เมียไปตั่วเนาะไปจั่งหันเนาะ ไปเบิ่งได้แหมเนาะ เออขึ้นไปเลย นะ สูมาแต่ไสสู บ่ สูเคยมาจักเทื่อบ่
นี่มีญาติธรรมนะคะมาจากสุรินทร์
บ่ สูสิซอยกูเปลี่ยนหลังคาบ่นี่
มา
เออ
กราบครูบาด้วย
เอามาสูนั่น
เดี๋ยวก็ดีว่ามาถูกจังหวะนะคะ
ซ้ำมาฮอดแล้วตักเอาน้ำ
ที่เรากำลังจะซ่อมแซมหลังคานี้ที่ยังเป็น
เออ เอามาผู้ละยี่สิบบาทก็ได้นะ
ที่เห็นนะคะเป็นรูๆนะคะที่เปลี่ยนหลังคาให้
กูสิเปลี่ยนหลังคาให้เขาเจ้างบประมาณสองหมื่นนี่มา
บ้านชาวบ้านบ้านเลิงสีดา
<coughs> มาฮอดแล้วตักเอาน้ำตัว
ที่ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยจะ
อืมเอามาผู้ละเศร้าก็ได้มา
ขับรถผ่านเนาะทุกวัน
ซอยกูตัว
อาศัยซึ่งกันและกันเนาะทั้งวัดแล้วก็ชาวบ้านนะคะ
โอ้รถคันละเป็นล้านกว่ามั้งนี่กูว่าเนาะ
สวัสดีคุณชินเนาะสาธุค่ะ
ซอยผู้ละเศร้าก็ได้ขี่รถคันละล้านกว่านี่ไหม
คุณเบญจวรรณขอร่วมบุญกับครูบาทุยหนึ่งร้อยบาทสาธุค่ะ
ค่างวดเบิดแล้วบ่ล่ะเฮ้ย เออสาธุสาธุ มึงอย่ามาจอหลายเอียนนี่
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
มึงก็เฮ็ดสูงๆแน่
เฮ้ย
เออ ใช่ล่ะอีเปี้ยว
ไป
เอามามามอบให้เพิ่น เฮ็ดคือจังงั้น อนาถาคือยังได้ป้ายก็ได้เห็นบ่ เดี๋ยวของก็สิสั่งมาให้ให้ครูบาปูสั่งมาให้เด้อ ใช่ล่ะเป็นตัวแทนมอบ ผู้ซอย มามารับมอบ
นี่นะคะจะมี
ผู้ซอยม่อนน่ะ เรามาเบิ่งน้ำเพิ่นเด้อ
พิธีเล็กๆน้อยๆนะคะ การรับมอบเงินซ่อมแซมหลังคานะคะ
เออ ไหนๆก็เป็นบ้านเจ้าของบ้านหนึ่งตะบันเรื่องสีดาเนี่ยเอา
บ้านเลิงสีดาโดยท่านครูบาทุยนะคะ ผู้สนับสนุนหลัก
อืม
คือคุณจอห์นสันนะคะ จากสปปลาวสองหมื่นบาท
มาผู้ใดจะมาเข้ากล้อง
ผู้
มา
เป็นตัวแทนมอบคือคุณเปรี้ยวฟาโรสฟาร์มาซีนะคะ
เออ
ก็เป็นตัวแทนมอบ
โดยสันประเสริฐหรือจอห์นสัน
สันประเสริฐคุณสันประเสริฐนะคะ
เออเป็นคน
หรือจอห์นสัน
อันคุณเปรี้ยวเป็นตัวแทน
ใช
เออ่ คุณเปรี้ยวก็ออกช่วยออกอยู่ประมาณสองพัน
อืม
<laughs> เออ เพราะได้หอยได้ติดไปน้ำกันเออ
สวัสดีคุณสิริการคุณสมพงษ์นะคะ
เดี๋ยวมืออื่นประมาณมืออื่นเดี๋ยวกับสังกะสีกับมาถึง น็อตเนิร์ดนี่ยังเรียบร้อยเบิด เดี๋ยว ส่วน ของซุ้มนี่ที่ครูบาปูสั่ง
นี่ญาติธรรมนะมาร่วมบุญด้วยสาธุค่ะ
โอ้มึงซอยกูจักบาทโอ้สองร้อยเลยตัวนี้ไหมเออ
สองร้อยด้วยสาธุนะคะ
ใส่ละเอา เอาให้พ่อใหญ่นั่น เออเอา
นี่ เข้าแล้วก็ออกเลยนะคะ
อืมเข้าแล้วออกเลยกูไม่เป็นอาบัติเพราะกูปล่อยออกแล้ว ฮะ กูไม่โง่ขนาดนั้นนะ
สวัสดีคุณวินวินค่ะคุณวาราลี
ฮะ เรียบร้อยตัวเนาะใส่เราเงินสดไหมเพิ่นบาทนี่ห้าพัน
คุณคุณยุทธด้วยนะคะ คุณตุ้ยตุ้ยสาธุด้วยเมื่อกี้นะ
ห้าพันไปต่อน้ำ
คุณสันประเสริฐนะจาก
ถ้ามันเหลือก็เก็บไว้
สปปลาวก็มา
ซ่อมบำรุง เออ
เป็นหุ้นส่วนบุญกับครูบาทุยช่วยซ่อมแซมหลังคาประชาคมของหมู่บ้านบ้านเลิงสีดานะคะคือหมู่บ้านที่วัดป่าบาน้ำพระอินทร์เนี่ยจะเอ่ออาศัยขับรถผ่านเข้าไปเนาะ
เอาอีเปรี้ยว
เราก็
เดี๋ยวกูดิเป็นอาบัติ
เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันเนาะทางวัดแล้วก็ชาวบ้านนี่หากใครเห็นประโยชน์นะคะอยากจะร่วมบุญ
เออ
ต่อน้ำ
สามารถโอนร่วมนะคะเป็นหุ้นส่วนบุญกับครูบาทุยได้นะคะ
เออ
ที่ ข้างหน้าเพจเลยนะ
ว่ามันค่าแรงดอก ดูแลได้นี่ล่ะ ให้หลังคามันแล้วในงบประมาณสองหมื่น ส่วนของก็สิสั่งมาให้มาเฮ็ดซอยกันเด้อ เออ ลักไก่ข่อยบ่ได้เด้ข่อยขี่รถเที่ยวเอาเที่ยวขอกเที่ยวเข้าเที่ยวออกที่นี่ ว้ายข่อยเห็นความคืบหน้าอยู่ตลอดเด้ ส่วนส่วนนี้ก็เอาไว้ทีหลังเนาะ จังค่อยมาเฮ็ดเนาะ ให้ครูบาปูมาคำนวณเบิ่งซะก่อนสิใช้งบหลายปานใด
สวัสดีคุณวิชัยค่ะ
สั่งของมาให้แล้วก็พากันเฮ็ดเอาเอง มีสร้างอยู่เนาะอยู่ในบ้านนี่เนาะ เออเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยป้าเฮาเมียบ้านนี่เรียบร้อย
โอเค
เออ
เรียบร้อยนะคะสำหรับไลฟ์นี้
เออ เอา
ยังไงหากใครสนใจอยากจะเป็นหุ้นส่วนนะคะ สามารถ มาร่วมบุญกันได้นะคะกับบัญชีครูบาทุยตอนนี้ครูบาทุยเมือเมือวัดแล้วนะคะ เอ่อส่งครูบาทุยขึ้นรถ คุณเบญจวรรณขออภัยนะเจ้าค่ะห้าสิบบาทไม่เป็นไรค่ะยังทันนะคะมาร่วมบุญซึ่งกันและกันนะคะช่วยซ่อมแซมศาลาประชาคมหมู่บ้านของบ้านเลิงสีดา
พอดีเลยพระอาจารย์ครับเป็นอสมมันก็มาตรวจเบาหวานอยู่นี่ตลอดเอาเห็ด ได้ประโยชน์ครับ
นี่เป็นศาลาประจำหมู่บ้านนะคะ ก็ใช้สำหรับศาลาอเนกประสงค์ คุณศิริการร่วมบุญกับครูบาหนึ่งร้อยบาทสาธุด้วยค่ะ นี่ก็มีการวางแผนกัน นะคะว่าจะทำอะไรอย่างไรบ้าง ซึ่ง ครูบาก็ ถือว่าเป็น สะพานเนาะที่จะช่วยชาวบ้าน เพราะว่ากับชาวบ้านต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ
นั่นแหละก็ออกทางนี้ก็ได้นี่
ท่านครูบาก็ได้ลงมาดูงานเองนะคะ แล้วก็มามอบเงินวันนี้ โดยที่มีคุณเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวโรสฟาร์มาซี เป็นผู้ ส่งมอบนะคะ สองหมื่น บาทนะคะ วันนี้ ได้รับเงินจาก โอ้ คุณสุทธิมน เศรษฐวุฒิเกื้อกูล คุณเศรษฐวุฒิเกื้อกูลทำบุญ หนึ่งร้อย บาท สาธุนะคะ อนุโมทนากับทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมเป็นหุ้นส่วนบุญวันนี้ นี่เราก็มาได้เป็นสักขีพยานเนาะ ในการที่ช่วยชาวบ้านนี้หลังคาไปรูไปหมดนะคะ เงินของทุกท่านมาได้ถึงชาวบ้านแน่นอน ชาวบ้านได้ใช้แน่นอน ตอนนี้กำลังวางแผนกันอยู่นะคะ ว่าจะทำอะไรตรงไหนบ้าง สวัสดีคุณอรัญญาด้วยนะคะ สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมบุญกันวันนี้ สวัสดีคุณชาตรีนะคะ
ครับ
ครูบาก็สิเมื่อแล้ว เดี๋ยวส่งครูบาขึ้นรถนะคะ แล้วก็สิปิดไลฟ์กันไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเป็นหุ้นส่วนบุญสามารถกดเข้าไปที่หน้าเพจได้นะคะ แล้วก็ร่วมบุญเนาะกับครูบาได้ ไม่ว่าจะบุญไหนๆ ถึง ทุกท่านแน่นอน เราทำเราก็ได้เองนะคะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ